เปิด 3 อันดับมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลในปี 2023 อันดับ 1 สวยสมมงมาก อุ้มทวีพรเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย คว้ารองอันดับ 5 ไปครองได้สำเร็จ ประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวดนางงามบนเวทีอันทรงเกียรติมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลในปี 2023 ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณสนามกีฬาล่มฟู่เถาะนครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม โดยในปีนี้ได้มีตัวแทนสาวงามจาก 70 ประเทศทั่วโลก มาร่วมเก็บตัว และประชันความสวยความสามารถกันอย่างเต็มที่ เมื่อค่ำคืนของวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดมงกุฎทองหรือโกลเด้นคราวก็ตกเป็นของลูเซนาฟัตเตอร์ มิสแกรนด์เปรู ส่วนทางด้านอุ้มทวีพร ตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยม โดยติดท็อป 10 สำหรับตำแหน่งรองอันดับ 1 ตกเป็นของมิสแกรนด์เมียนมาคือนินิรินเอนตำแหน่งรองอันดับ 2 ได้แก่มิสแกรนด์โคลอมเบีย นั่นคือมาเรียอเรฮันดาโลเปส ตำแหน่งรองอันดับที่ 3 ได้แก่มิสแกรนด์ USA สเตฟานีมารีตำแหน่งรองอันดับที่ 4 ได้แก่มิสแกรนด์เวียดนาม เลหว่างเฟือง สำหรับบรรยากาศการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลในปี 2023 นั้นเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวของเหล่าสาวงาม 70 คนที่เข้าประกวด โดยการประกวดมีทั้งการประกาศรายชื่อ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 20 คนสุดท้าย พร้อมทั้งประกาศรางวัลต่างๆ รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม เป็นของ 3 ประเทศ คือมิสแกรนด์เจแปน มิสแกรนด์ไนจีเรีย และมิสแกรนด์เวียดนาม รางวัลมิสป๊อปปูล่าโหวตเป็นของมิสแกรนด์เมียนมา ซึ่งได้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติ สำหรับลูเซนาฟัตเตอร์ เกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2542 ที่เมืองกายาโย ประเทศเปรู ในครอบครัวชนชั้นกลาง จบการศึกษาระดับมัธยม ที่โรงเรียนออมมิเลนส์ไคเนเวอร์ลีเซียม และระดับปริญญาตรีจากคณะสื่อสารมวลชน จากมหาวิทยาลัยซานมาร์ตินเดปอเลส ที่ประเทศเปรู ลูเซนาฟัตเตอร์เคยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลและบาสเกตบอลในลีกระดับท้องถิ่น และทำงานเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ รวมทั้งดีเจคลื่นวิทยุด้วย เธอได้เข้าสู่วงการนางงามมาตั้งแต่อายุ 15 ปี และเคยผ่านการประกวดมาแล้วหลายเวที เช่น มิสทีนโมเดลเปรูในปี 2015 และมิสทีนเพจเจนอินเตอร์เนชั่นแนลในปี 2016 ซึ่งรับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 1 และล่าสุดรางวัลมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลในปี 2023 หลังจากได้มงกุฎมาครอง เธอกล่าวว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากที่สุด ฉันใช้ความพยายามมาตลอด 1 เดือนที่เวียดนามอย่างตั้งใจ ทำทุกอย่างให้ดีและมีความสุข จนมาถึงรอบตัดสิน แม้รู้สึกว่ากดดันบ้าง เพราะทุกคนสวยและเก่งหมด แต่ในที่สุดก็ทำได้ มันยิ่งกว่าฝัน ฉันจะทำงานร่วมกับองค์กรมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอย่างดีที่สุด อยากขอบคุณครอบครัวและแฟนๆนางงามที่คอยเชียร์และ support มาตลอด เรียกได้ว่าสมมงและครบถ้วนตามคุณสมบัติ 4B ที่มิสแกรนด์ตามหา นั่นก็คือ Beauty Body Brain และ Business สำหรับสาวงามจากประเทศไทย อุ้มทวีพรพริ้งจำรัดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในปี 2023 ทำได้ดีอย่างสุดความสามารถด้วยการเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายคว้ารองอันดับ 5 ไปครองได้สำเร็จเรียกได้ว่าได้ใจแฟนนางงามไปเต็มๆซึ่งความยากของการประกวดในรอบนี้ทั้ง 10 สาวงามจะต้องแสดงทัศนคติที่มีต่อปมประเด็นความขัดแย้งระดับโลกที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้และเมื่อถึงคิวของประเทศไทยเชื่อว่าแฟนๆนางงามคงรับรู้ได้ถึงความตั้งใจของอุ้มกับการตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษแม้จะมีการ dead air ไปสักเล็กน้อยแต่เธอก็สามารถกลับมาสรุปคำตอบได้จนจบโดยในรอบกล่าวสุนทรพจน์ยุติสงครามและความรุนแรงทุกรูปแบบอันเป็นหัวใจหลักและภารกิจสำคัญของมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนความสงบสุขให้เกิดขึ้นอุ้มทวีพรได้กล่าวว่าทำไมจะต้องมีสงครามมันเป็นบาดแผลสำหรับมนุษย์หวังว่าผู้นำของอิสราเอลและฮามาสจะได้ยินที่ฉันพูดในวันนี้เรียนรู้จากอดีตเรียนรู้จากความเจ็บปวดคนเราเกิดมาอยากมีชีวิตที่ดีและฉันก็หวังว่าจะไม่มีความรุนแรงและสงครามเกิดขึ้นบนโลกใบนี้อีกต่อไปจากนั้นอุ้มทวีพรก็ได้ปรากฏตัวให้แฟนๆได้ยลโฉมความงามอีกครั้งในชุดราตรียาวสีเงินซึ่งเธอสามารถเรียกความมั่นใจออกมาสยบความตื่นเต้นได้อย่างอยู่หมัดแต่เป็นที่น่าเสียดายเมื่อผล 5 คนสุดท้ายกลับไม่มีชื่อของเธออย่างไรก็ตามสาวงามอีก 5 ชีวิตที่ไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้ายจะได้รับตำแหน่งรองอันดับ 5 ไปครองร่วมกันโดยปริยายซึ่งทางกองประกวดก็ได้มอบมงกุฎและสายสะพายประจำตำแหน่งให้กับพวกเธอทั้ง 5 คนด้วยเช่นกัน